วันนี้ที่รอคอย ราชกิจจานุเบกษาประกาศ โค้ชเช ได้สัญชาติไทยอย่างเป็นทางการแล้ว จากการประกาศของเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรื่องการขอแปลงสัญชาติเป็นไทย ซึ่งมีรายชื่อบุคคลทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย โดยหนึ่งในนั้นมีนายยองซอกเชที่ได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยเรียบร้อยแล้ว ใจความสำคัญระบุว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่านายยองซอกเชหรือโค้ชเช ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อเป็นชัดชัยชเวและอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รายได้ยื่นเรื่องขอแปลงสัญชาติเป็นไทยตามพระราชบัญญัติสัญชาติ พอศสองพันห้าร้อยแปด แล้ว ทั้งนี้ได้ยื่นเรื่องราวขอแปลงสัญชาติเป็นไทยตามพระราชบัญญัติสัญชาติ พอศสองพันห้าร้อยแปด ได้เห็นหลักฐานเป็นที่พอใจแล้วว่าผู้ยื่นเรื่องได้ปฏิบัติถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติสัญชาติ พอศสองพันห้าร้อยแปด จึงได้นำความกลับบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตและผู้ยื่นเรื่องราวได้ปฏิญาณตนตามกฎหมายแล้ว จึงขอประกาศให้ทราบทั่วกันว่าผู้ที่กล่าวชื่อมาแล้วนั้นได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้แปลงสัญชาติเป็นไทยได้แล้ว ประกาศณวันที่ สาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สำหรับโค้ชเช เชยองซอกหรือชื่อใหม่ชัดชัยชเววัย สี่สิบแปด ปี เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทัพนักเทควันโดทีมชาติไทยมาตั้งแต่ปี สองพันสอง นำโดย น้องเทนนิส พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจที่ไปถึงแชมป์โลกและคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนอกจากนี้ยังปลุกปั้นนักกีฬาคนอื่นๆไปถึงแชมป์โลกได้เหมือนกันอย่างรังสยานิสัยสม ชัชวาลขาวละออ ชนาทิพย์ซ้อนขำรวมถึงพนนภา หานสุจิน